สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับกำลังทำการรื้อโดม ของแม่โสระพีนะครับสองโดมเนาะ
พัดลมใหญ่เรายกมาเป่าหน่อยพี่ อยู่ในออฟฟิศเด้อ ครับ ต้องออกทีละแผ่น คลายน็อตออกอ่ะพี่เก็บน็อตออกทุกตัวแล้วพี่ระวังเด้อ แผ่นซิงค์เนี่ยมันตกลงปาดคอพี่ได้เนี่ยนะ เออ ก็แกะออกบอกได้พี่ไม่กลัวมันหล่นเลยนะพี่เหรอแกะออก ก้มเก็บน็อตเลยนั่นน่ะ ก้มได้ไง เราบอกเลย น็อตเรียบร้อย
นี่นะคะก็ รื้อหลังคา
น็อตออกหมด
หลังคายังใหม่ๆอยู่เลย เนาะช่างพง หลังคามาเอี่ยมอยู่เนาะ
ครับ
น็อตตัวหนึ่ง ของตัว
ครับตอนนี้ครับพบกับช่างพงเนาะเราก็ได้ทำการเอา
ตลอดนะครับตอนนี้นะครับจี
โดมเนาะ ตรงนี้ลงก่อนนะฮะพี่น้องเนาะ
ผมก็ทำ
เดี๋ยวจะไปรื้อถอนนะฮะ ถอนสังกะสีออกก่อนนะฮะ
โอ้พัดลมตัวใหญ่มาแล้ว
ก็ มาร่วมด้วยช่วยกันรื้อพี่น้องแผนกรื้อนี่บอกตรงๆว่าถนัด นะ
เต็มแล้วเดี๋ยวแล้ว ฮะ เอาปากกาใส่ไหมดู บ่ เออนั่นน่ะ พวกเอาความหมายมึงของในโพธิก็มี คนในโพธิเบิ่งด้วย
เอาผมนึกว่าลุงซื้อเนาะ โอ้ยนัวเก้าละมองเด้อครับเด้อ
อะไรคนไหม โอ้ลุงตั้งกล้องไว้ครับ
<laughs> ลุงตั้งกล้องเห็นแต่แข้งแต่ขาบ่ บ่ได้เห็นหยังแล้วบ่เห็นแต่ขาคนนี่ละติ
ตะแคง
บริการในพี่ไส้นี่
โอ้ มุมนี้
วันนี้แดดมากเนาะ
แดดแรงเนาะ
แดดแรงจริงๆ
บันไดยาวอยู่ข้างไอ้ ศาลพระพรหมที่ยกมาสอง เอาไปในบ้านเด้อ
นี่ค่ะกำลังรื้อนะคะศาลา ตรงนี้ค่ะ เก็บสังกะสีไว้นะคะเพราะว่ามันยังใหม่ๆอยู่เลยพวกน็อตพวกอะไร
ใหม่ทุกอย่าง
อืม
ถ้าจะล่มมาน่ะเป่าขาออกก็คือว่าเล็กมันงออยู่ ด้านจะได้เล็กนั่งตัวนั่งไหม มันกดได้ เอาอะไรมันเอามันเป่าออกก่อนจะได้นะ
นี่มาตัดตัวนี้ก่อน
นะจะเป่าออกด้านนึงก่อน ด้านก่อนเอาบันไดอยู่ใจเย็นๆ เออใช่เอาบันไดเดี๋ยวพ่อ นู่นรถไปจอด บันไดเป็นหงหุ่นหงเรือทางสะพาน
ใช้บันไดขึ้นไป
แม่งจะพู พูดน้อยๆ
พูดน้อย
อันนี้ก็เป็นยกที่สองนะฮะ FC ทุกท่านนะ ที่ทำการ รื้อถอนนะฮะทุกท่านไม่รู้กล้องผมอยู่ไหนนะฮะเยอะมากมายเลยนะครับ
โอ้ย
ตามชม
แป้งปูนก็ได้บอกแป้งปูนอยู่ ห่มตะกบอ่ะ
ไปเอาคู่ปูนมา
ต้นตะกบอ่ะ
ร่มตะกบร่มตะกบเชื่อไปเอากับคู่ปูนมาเร็วเอามาใส่น็อต
ก็ได้
โอ้บันไดมาแล้วค่ะ เงาอีหลีเนาะบันไดเฮา
มือไม่ใช่นะก็ได้นะ
เอาน้ำไป
มือไม่ใช่ได้
เอาตัวมา
น้ำเนาะ
เครื่องดื่ม
ไปหาถุงมือให้สามีค่ะ
เดี๋ยวเขาจัด นี่นะคะช่องบ้านไร่บัวหลวงก็ขอ ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็รู้แล้ว
ลงมาเลยลือโดม นี่นะคะได้แล้วนะคะ โอ้โห บันไดยาวมากเนาะเสือ พระสิกล้าขึ้นเนาะบัดนี้คืออ่อนแท้ <laughs> อ่อนอ่อนเลยนะคะนี่
ว่ากันเลยว่า
อ๋อ เดี๋ยวก็เอาขึ้นไปสูงๆประมาณนี้เนาะ ต้องไปจับขาไว้ด้วยเด้อ ช่างพงขึ้นได้ไหมนั่นนะ โอ้โห ช่างพงขึ้นไปแล้วนะคะ ไม่รอเลย จัดการขึ้นไปถอน
ล่าสุดตอนนี้นะครับ
น็อตนะคะ
ถึงกับต้องใช้บันไดยางพาขึ้นไป
บันไดยาวมากเลย
บนหลังคานะครับที่รื้อถอนลงมาแล้วนะฮะ
ไปอันนู้นลงไปลูก มันนั่นรอดมันนั่นมันเย็นดอก
เมื่อกี้คุณลุงให้พี่เสือไปเอาถังปูนมานะครับซึ่งไม่มีใครก็ แล้วนะทุกคน
เย็นในทางเด้อ